วัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับก็มาดูพัดลมนะครับ JISULIFE นะครับ ก็เป็นแบรนด์ดังนะครับ ยอดนิยมในการทำพัดลมพกพานะครับ สั่งมาจาก Lazada นะครับ มีสายชาร์จนะครับ ตัว ยู เอส บี A to Type C นะครับ สายคล้องนะครับคล้องมือ ก็สั่งเป็นหมีภูมานะครับครับเป็น power bank ได้นะครับ นี่ นี่ครับ ชาร์จไฟเป็น power bank ได้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นกระบอกไฟฉายเนี่ยต้องอยู่ในสภาพนี้นะครับ แล้วกดค้างครับเป็นการเปิดนะแล้วก็กดค้างครับปิดตัวหลักก็คือเราต้องการใช้งานเป็นพัดลมนะครับ ใช้งานก็หักงอได้ถึงตรงนี้เลยนะครับ ครับหนึ่ง สอง แบบสามนะครับสามระดับนะครับ ความเย็นนะครับโหเย็นมากเลยนะครับ เสียงก็ ดังพอสมควรนะครับ จะถือเป็นด้ามยาวก็แบบนี้นะครับ นะถ้าโดนจะหยุดเลยนะครับ คือเขาทำระบบ safety ไว้นะครับ ถ้าโดนจะหยุดเลยนี่นะครับ ก็ถือว่าไม่อันตรายนะครับเพราะเย็นดีนะครับ มันดีตรงนี้ครับพกพาสะดวกนะครับ นี่ครับปิดเก็บไปเลยนะครับ แล้วก็ ห้อยได้ตรงนี้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับลากันไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ